เย็นสบายตะเว็น ค่ำคล้อย อยู่สวน สวนนั่น รถไฟพี่น้องค่ะ มาเที่ยวกรุงเทพ ก็เลยอัดเบิ่งเด้อพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง งามคือกันล่ะกับบ้านเรา มันเป็นสวนสาธารณะเนาะ สวนไฟฟ้า อืม ตามที่เพิ่นยายนกเพิ่นเว้าสู่ยายเพ็ญฟังพี่น้องค่ะ งามหลาย บรรยากาศท้องฟ้ายายเพ็ญถ่าย อัดเป็นคลิป เป็นวิดีโอสั้น ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ บรรยากาศร่มรื่น นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมาพี่น้อง
สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ท้องฟ้าสดใสทุกคนก็มาเที่ยวกันค่ะ เที่ยวกันสวยงามค่ะ บรรยากาศสวนรถไฟนะคะ เพื่อนๆบรรยากาศสวนรถไฟนะคะ นี่ค่ะ ฉันขอหลบแดดก่อนค่ะนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ก้อนเมฆสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะมีบรรยากาศของเอ่อ น้ำด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำค่ะทุกคน ก็จะมาพามาชม ความสดชื่นของ ของน้ำนะคะ มีปลาด้วยค่ะ มีปลาด้วยค่ะ มีปลาตัวเล็กตัวน้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นปลาด้วยค่ะทุกคน ที่เห็นวิบวับวิบวับนั่นคือปลาตัวเล็กๆนะคะกำลังว่ายค่ะ นี่ค่ะทุกคน